สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ จบเป็นแท่งแดงค่ะ แท่งแดงสั้นกว่าเขียว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Time Frame Week กัน Time Frame Week นั้นจบเป็นถอดไส้บนล่างนะคะ จบเป็นแดงค่ะ แต่เนื่องจากกราฟทองนะคะ อยู่ในช่วงของปีใหม่แล้วก็ตั้งอยู่ที่ area แนวรับนะ ถ้าดู week นั้นก็คือต้องมอง sell แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะที่ 30 ธันวาถือว่าตลาดยังเปิดอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าพรุ่งนี้จะจบอะไร ถ้าเป็น gap เขียวนั่นคือเราต้องเล่นหน้า buy แต่ถามว่าวันนี้ก็ยังต้องเล่นหน้า buy อยู่นะคะ เพราะว่ากราฟนั้นนะคะ ถือว่าเป็นแดงสั้นกว่าเขียวและตั้งอยู่ area แนวรับหน้าเทรดพรุ่งนี้คือเลือกเทรดหน้า buy นะสำหรับคลิปนี้คุณก็จะวางแผนการเทรดให้กับ VIP หรือรวมทั้งสมาชิกที่ติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex และรวมทั้งท่านที่ติดตามทางช่อง TikTok แล้วก็ YouTube ทุกช่องทาง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามโค้ชแพมมาตลอดระยะเวลา 7 ปี รวมทั้งสมาชิกใหม่ที่มาติดตามนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่นะคะมีโอกาสได้พูดคุยกันในทุกๆช่องทางนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผนการเทรดนะคะ วันพรุ่งนี้ในส่วนของ H4 จะเห็นได้ว่ากราฟ sideway นะคะ sideway ถือว่าอยู่ในเทรนอยู่นะคะเทรดเดอร์อันนี้ถือว่าอยู่ในลู่วิ่งเทรนขึ้นใน Time Frame H4 นะคะ แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากราฟยังไม่สามารถยืนเหนือตรงแนวต้านตรงจุดนี้ได้นะคะทำให้กราฟเทลงมานะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้นะคะ กราฟจะสามารถยืนเหนือแนวต้าน 2 จุดนี้ได้หรือไม่ ก็คือมี 1 แนวต้านตรงจุดนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้สามารถยืนเหนือได้ก็จะมีโอกาสดันราคาขึ้นโค้ชแพมมองว่ากราฟอาจจะมีการโยกไปจุดนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขานะคะจะจบด้วย day แดงก็คืออาจจะลงมาอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะแค่โยกเล็กน้อย แล้วก็ทำให้ day จบเขียวก็จะมีโอกาสราคาขึ้น และถ้าสมมติว่าเป็นแบบนั้นกราฟจะเป็นลักษณะของ sideway ขึ้นค่ะ เพื่อที่จะดันราคาขึ้นต่อเนื่องนะคะ นี่คือ pattern sideway ขึ้นนะ เพราะว่า H4 ถือว่าเป็น sideway ขึ้น แล้วก็ H1 นะคะ test แนวรับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ลงต่ำกว่านี้ก็คือจะดันราคาขึ้น แต่ทั้งหมดโค้ชแพมจะให้กราฟนะคะ วิ่งให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าตลาดจะเลือกแบบไหนยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้คือกราฟทั้งหมดเนี่ยอยู่ต่ำกว่า area แนวต้านคำว่าอยู่ต่ำกว่า area แนวต้านเนี่ยหมายความว่าอะไรโค้ชแพมหมายความว่าเขายังมีแรง sell อยู่นะคะซึ่งตัวอย่างนะคะนี่โค้ชแพมจะทำให้ดูนะ เวลาเราเช็คว่ากราฟนะคะอยู่แนวต้านนะ คือเวลาเราเช็คว่ากราฟแบบอยู่แนวต้านอยู่ต่ำกว่าแนวต้าน สิ่งที่เราจะเห็นก็คือกราฟอะค่ะไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านได้ สมมติว่า 2 จุดนี้คือเรียกว่าแนวต้านนะคะ อันนี้เรียกว่าต้านนะ เวลากราฟค่ะนะคะลงมาแล้วไป test แนวต้านแล้วขึ้นไม่ได้ก็จะย่อลง แล้วเมื่อไป test อีกนะคะก็อาจจะมีการย่อลงและไป test อีก แล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาบ้าง และขึ้นไป test อีกก็ไม่สามารถยืนเหนือได้ก็มีการกดราคาลงมาต่ำกว่า เวลากดมาต่ำกว่าแบบนี้ค่ะ ก็ต้องดูว่าเขายืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้คือโอเคขึ้นอีกรอบ แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้จะกลายเป็น pattern แบบนี้นะคะ ซึ่งแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น sideway ลงนะ ถ้าดูใน time frame H1 จะเห็นว่าเป็น sideway ลง ดังนั้นอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าซึ่งเราต้องดูว่าพรุ่งนี้น้องจะสามารถผ่านต้านนี้หรือต้านนี้ได้หรือไม่ อันนี้คือต้าน 1 อันนี้คือต้าน 2 นะคะในแผนนะ ดังนั้นเราต้องให้กราฟวิ่งให้ดูนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ด้วย วันเปิดตลาดก่อนที่จะมีการปิดตลาดอีกทีวันที่ 1 มกรานะคะ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ กราฟจะหยุดวิ่งวันที่ 1 มกรานะคะจะมี 2 วันก็คือวันคริสต์มาส 25 ตลาดจะหยุดวิ่งกราฟจะหยุดวิ่ง แล้วก็วันที่ 1 มกราก็คือวันปีใหม่ทั่วโลกเลย อันนี้กราฟก็จะหยุดวิ่งนะคะ แต่วันพรุ่งนี้ 30 กับ 31 เนี่ยตลาดยังวิ่งอยู่แต่ต้องดูว่า volume จะมากหรือน้อยต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่หลายท่านก็อาจจะกลับบ้านเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้ท่านมีความสุขสนุกกับนะคะครอบครัวแล้วก็บางท่านอาจจะไปชาร์จพลังไปเติมพลังนะคะ และรวมทั้งนะคะอยู่กับครอบครัวก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็จากอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่สวยงามนะคะ ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป ส่วนใครนะคะที่มีอยู่แล้วก็ขอให้มีมากขึ้น มีทั้งความสุขการเงินการงานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็ที่สำคัญค่ะ เติบโตทั้งโลกภายในและโลกภายนอกนะคะ สุขจากข้างในแล้วออกมายังภายนอก และเราก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราต่อครอบครัวของเราและต่อโลกใบนี้ต่อไปนะคะโค้ชแพรแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็โค้ชฐนโรจน์ค่ะรวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ก็ขออวยพรล่วงหน้าขอให้ท่านประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานและก็อาชีพคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะนี่คือแผนการเทรดที่โค้ชแพมนำมาฝากทุกท่านนะคะที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่องทาง TikTok ช่องทาง YouTube นะคะแล้วก็เพจแม่บ้านเทรด Forex ทุกช่องทาง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามที่ช่องแม่บ้านเทรด Forex นะก็ขอขอบคุณนะคะนะคะในตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาที่โค้ชแพมนะคะสร้างเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็ช่อง YouTube นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันมาโดยตลอดโค้ชแพมนะคะก็มีการนำทำคลิปแล้วก็นำเสนอนะคะในรูปแบบของนะคะชีวิตเทรดเดอร์ที่มีหลากหลายมุมมองนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาติดตามถ้าชอบคลิปไหนยังไงก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะแต่ว่าโค้ชแพมก็คือมีทั้งความรู้มีทั้งสาระแล้วก็มีทั้งแนวคิดรวมทั้งไลฟ์สไตล์ชีวิตของเทรดเดอร์ให้ได้ชมกันก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็สำหรับ VIP โค้ชแพมจะมีการอัปเดตนะช่วงสายๆอีกครั้งหนึ่งว่าตลาดจะไปที่ไหนยังไงขอดูภาพนะคะหรือว่าขอดูแท่ง gap พรุ่งนี้ก่อนที่จะจบ 7 โมงนะโอเคนี่คือแผนการเทรดคร่าวๆสำหรับเทรดเดอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องดูด้วยนะคะว่าแนวต้านตรงจุดนี้นะแนวต้านเนี่ยจะมี2จุด ให้เช็คว่ายืนเหนือต้านแรกอ่ะโอเคนั่นจะไปต้าน2ถ้าไปต้าน2นั่นแสดงว่ากราฟมีแรงอาจจะย่อขึ้นได้นะคะงั้นต้องดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ